ผมก็มีบ้านเช่ากี่ที่ก็ก็ฝาก Plus ให้ดูแลทั้งหมดเลยนะครับ
ซื้อมาประมาณปีที่ สี่ แล้วก็มูลค่าก็ยังไม่ตกก็ต้อง bravo ให้สำหรับ plus ที่ดูแล
เพราะเราก็มั่นใจว่าเขาเป็นทีมงานมืออาชีพที่จะเข้ามาดูแลขั้นตอนในการปล่อยเช่าแบบครบวงจรเลยนะครับเพราะในมุมของนักลงทุนเนี่ยเราก็อยากให้บ้านเรานอกจากสามารถสร้างรายได้อีกอันนึงที่เราอยากได้ก็คือ capital gain นะครับก็คือราคาบ้านที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจัยที่สองก็เป็นอะไรที่สำคัญมากคือหลายๆโครงการเนี่ย อาจจะแค่สวยวันแรก ถ้าเราไปซื้อผิดโครงการเนี่ยราคาโอเคนะครับแต่ว่าถ้าผ่านไป ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยมูลค่ามันมันขึ้นหรือเปล่า
ผมก็ต้องมั่นใจว่ากลับไปทุกครั้งเนี่ย condition นั้นมันเหมือนเดิมเห็น plus ก็ทำให้ผมมั่นใจ แต่ถึงวันนี้ผมซื้อมาประมาณปีที่ สี่ แล้วนะครับ ก็มีผู้เช่าที่มาติดต่ออยู่นะครับ แล้วก็มูลค่าก็ยังไม่ตกอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้อง bravo ให้สำหรับ plus ที่ดูแล maintenance โครงการผมอย่างดี
Plus ช่วยบริหารทำให้ สภาพที่เราเห็นวันแรกกับปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังสวยเหมือนเดิมเหมือนที่เราเข้าไปวันแรกเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆที่ถ้าเราต้องขายในอนาคตเนี่ยเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามูลค่ามันจะสูงขึ้น